เมื่อเร็วนี้ครับผมทำงานหนักมากแล้วก็ทำงานดึกมากนะครับกับประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1เนี่ยครับ ผ่านมาเดือนหนึ่งร่างกายมันเริ่มไม่ไหว ประมาณเมื่อ2-3 วันก่อนเนี่ยเริ่มจะเป็นไข้นั่งรถกลับนะครับ ก็มีอูมิอยู่ในกระเป๋าก็ฉีกกิน เชื่อไหมครับผมพอกินอูมิเสร็จก็หลับไป ตื่นมาเท่านั้นนะครับอาการร้อนรุ่มๆร้อนๆหนาวๆไอ้ลมหายใจที่แบบอุ่นๆที่มันเหมือนจะเป็นไข้รุมๆครับหายไปเลยครับแค่หลับกินอูมิครับหลับแล้วตื่นขึ้นมาเท่านั้นเองขอบคุณอูมิมากครับ
สวัสดีครับผมชื่อธงชัยนะครับผมคือตอนก่อนที่ผมจะมาเนี่ยผมก็เห็นทุกคนขึ้นมาแล้วผมก็ว่าแบบแม่งโม้หมดนะครับผมแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้มีโอกาสทดลองกับน้องของผมเองผมไม่ได้ทดลองกับตัวเองทดลองกับน้องผมนะฮะน้องผมเนี่ยปรากฏว่าเมื่อเข้าหน้าหนาวน้องผมจะเริ่มเป็นหวัดแล้ววันจันทร์นั้นเนี่ยพอเริ่มไข้ขึ้นเสร็จปุ๊บพอเริ่มยิ่งดึกยิ่งดึกเนี่ยน้องผมจะเริ่มไอละผมรู้เลยว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้เช้าตื่นมาเนี่ยน้องผมจะต้องโทรมและไปโรงเรียนไม่ได้แน่ผมเลยตัดสินใจฉีกอูมิที่มีอยู่ซองเดียวให้น้องทานนะครับผม พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยเช้ามาเนี่ยน้องมันตื่นก่อนผมน้องมันตื่น8 โมงมานั่งเล่นเกมตั้งแต่เช้าครับผมมันไม่มีอาการที่มันหนักขึ้นเลยแล้วปรากฏว่าผมที่สบายกว่าน้องตื่นตั้ง11 โมงตั้งเที่ยงนะครับผมแล้วน้องผมเนี่ยดีใจมากที่ได้อยู่โรงเรียนฟรี1 วันครับผมเมื่อวานเนี่ยพอดีที่โรงเรียนมีงานกีฬาสีนะครับก็เลยไปเชียร์กีฬาสีแล้วปรากฏลีดสวยนะครับผมก็เลยใช้เสียงนิดนึงแล้วใช้เสียงตั้งแต่9 โมงเช้า งานกีฬาสีเลิกบ่าย 3แล้วต่อด้วยวงโยอีกถึง4 ทุ่มใช้เสียงทั้งวันตอนเดินกลับบ้านนี่ไม่มีเสียงเลยนะครับผมกลัวอยู่ว่าถ้าเกิดเดินกลับบ้านทางมันเปลี่ยวกลัวโดนฉุดอยู่เหมือนกันฉุดแล้วไม่มีเสียงร้องช่วยเลยนะครับเนี่ย แล้วคิดดูว่าพอตอนเช้าแล้วผมก็มาเสียงมันไม่มีเลยนะแล้วตะกี้เนี่ยผมก็ได้ลองกินอูมิดู ผมยืนยันว่าผมก็ถือศีลปฏิบัติธรรมเหมือนกันนะครับผมไม่เคยโกหกผมกินแค่5 นาทีเท่านั้นเสียงผมมาอย่างนี้ถามคนข้างหลังได้ขอบคุณอูมิครับ
เอค่ะเอามาสงครามค่ะสินค้าที่ประทับใจนะคะ ก็ปกติเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแข็งแรงค่ะเมื่อก่อนเนี่ย เวลาที่นอนน้อยตากฝนอะไรเงี้ยก็คือจะมีอาการเป็นไข้เป็นหวัดตลอดแบบเจ็บคอตัวลุมๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตั้งแต่มารู้จักเอเจลค่ะ ก็คือเวลาที่เรารู้สึกว่าจะตัวลุมๆหรือว่าเจ็บคอนิดๆนะคะ ก่อนนอนค่ะ ก็จะกินอูมิค่ะ แล้วก็ตื่นมาเนี่ยก็ไม่มีอาการป่วย แล้วก็ไม่เคยทรุดป่วยเลย ตั้งแต่รู้จักเอเจลเนี่ยไม่เคย เป็นหวัด